เราต้องการตัวตนที่แท้จริงครับ เราไม่ใส่หน้ากากเข้าหากันครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นไทย เราไม่ได้มาเพื่อใช้ความรุนแรงนะครับ เป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับครับ
ครับผมเราฌาปนกิจกันนะครับ
เราในฐานะ
ฌาปนกิจหน้ากากนะครับ
สาม นะครับมาแสดงพลังให้รู้ว่าพวกเราไม่เอาหน้ากากขาว
เราไม่เอาหน้ากากขาว
ครับ
นะครับ
เราไม่
เราไม่เอาหน้ากากขาว
ทุกจังหวัดเหมือนกันไอ้หน้ากากขาวไม่หน้ากากขาวเราก็จะไปเผาหน้ากากหรือฌาปนกิจหน้ากากนะครับ
ครับ
ถอดหน้ากากดีไหม เลิกใส่หน้ากากเข้าหากัน เลิกใส่หน้ากากเข้าหากัน
ไล่ก็ไล่ไป แต่พวกผม รับรองว่าเปิดหน้าเห็นหน้าโฉมหน้ากันอย่างชัดเจน
เราต้องการให้ประเทศเราเดินหน้าต่อไป เราไม่ต้องการประเทศของเราถอยหลัง
มา
นะครับ
สองคือใครครับ
รูปที่สองคือใครครับหันดูข้างหลังหน่อยครับคนไทยไม่ใส่หน้ากาก ฌาปนกิจไอ้สามตัวแล้วนะครับ
แล้วเดี๋ยวมันกลับก่อน กลับก่อนกลับก่อน เออ เออ ไป
หยุดล้มประชาธิปไตย